คนขายดีเขามีเทคนิคการวางแผนการตลาดยังไง sales funnel คืออะไรทำไมเราต้องรู้และดูให้เข้าใจ คลิปนี้บีจะมาบอกแบบหมดเปลือกเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบูบีอีกแล้วที่ The Glow Up นะคะ วันนี้นะคะบีจะมาเล่าเกี่ยวกับ sales funnel นะคะที่หลายๆ คนต้องเข้าใจก่อนขายสินค้านะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถทำยอดขายได้แบบมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ sales funnel คืออะไรและจะเป็นสำหรับธุรกิจของเรายังไงบ้าง ก่อนไปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆที่บีจะลงให้นะคะพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะคำว่า sales funnel นั่นเอง หรือเทคนิคการตลาดแบบกรวยนะคะสำหรับ sales funnel นะคะเป็นการแบ่งแยกประเภทลูกค้าตามความสนใจนะคะ เราจะมาดูกรวยนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ ก็คือว่า sales funnel เองนะคะจะเป็นกรวยรูปหัวคว่ำนะคะ ที่เริ่มจากด้านบนสุดในที่มีฐานกว้างๆใช่ไหมคะก็คือส่วนข้างบนนี้เขาเรียกว่ากลุ่มผู้สนใจนะคะ เป็นเหมือนคนที่ยังไม่รู้จักสินค้าของเรานะคะ แล้วก็เราเองต้องมีหน้าที่ในการให้ข้อมูลเขาโดยการ awareness นะคะ แล้วก็เมื่อลงมาในชั้นที่ สอง ที่เป็นสีส้มนะคะคือ consideration นะคะก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เริ่มรู้จักเราแล้ว เริ่มพิจารณาสินค้าของเรา แต่เขาก็ยังสนใจคู่แข่งอยู่นะคะ และกลุ่มที่ สาม คือ purchase ค่ะ เป็นกลุ่มที่เริ่มเปิดใจซื้อสินค้าของเรานะคะ อันที่ สี่ คือ retention นะคะ เป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นเหมือนลูกค้าขาประจำนะคะของเราเป็นกลุ่มลูกค้าเก่าที่รักเรานะคะแล้วก็มีการซื้อซ้ำเกิดขึ้นนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย advocacy เนี่ยก็คืออันนี้เป็นเหมือนสาวกนะคะ เป็นคนที่รักเรามากๆ แล้วเขาต้องการบอกต่อสินค้าของเราให้กับคนอื่นนั่นเองนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเราสามารถใช้ sales funnel ในการที่จะวางแผนเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจอย่างของเรายังไงบ้างสำหรับบีเองนะคะ การวางแผน sales funnel เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆก่อนที่เราจะเริ่มทำ ad หรือก่อนที่เราจะขายสินค้าให้กับใครนะคะ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าของเราอะค่ะมีหลากหลายเป้าหมายนะคะ แล้วก็เราไม่สามารถทำ content เดียวเพื่อยิงไปถึงกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่มได้ใช่ไหมเราจึงต้องมาทำ sales funnel นะคะว่าลูกค้าคนที่จะมาซื้อสินค้าของเราเนี่ยเขาอยู่ stage ไหน เขาอยู่ในกลุ่มที่รู้จักสินค้าของเราหรือยัง หรือเขาเคยใช้สินค้าของเราแล้ว แล้วก็เป็นกลุ่มที่เป็นสาวกของเราหรือยังใช่ไหมซึ่ง content ในแต่ละ funnel แต่ละอันเนี่ยค่ะ เราต้องทำ content ที่สื่อสารกับเขาได้นะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มที่โดนใจบีจะยกตัวอย่างสินค้านะคะ ให้ทุกคนได้เข้าใจคำว่า sales funnel มากขึ้น สมมุติว่าบีขายสินค้าตัวหนึ่งนะคะ เป็นคอลลาเจนเกาหลีใช่ไหมคะ กลุ่มเป้าหมายที่บีวางไว้ก็คืออายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ เน้นดูแลผิวพรรณกระดูกนะคะ เน้นดูแลอะไรต่างๆ ในร่างกายให้ดูสาวดูสวยขึ้นนะคะบีก็คิดแล้วว่าลูกค้าของบีเนี่ยก็จะมีจริงๆเขามีหลากหลายกลุ่มใช่ไหมคะ ทั้งกลุ่มที่รู้จักแบรนด์ของเรา กลุ่มที่เคยซื้อสินค้าของเรา หรือกลุ่มที่แบบเป็นลูกค้าประจำใช่ไหมคะบีก็ต้องมาวางแผนแล้วว่า content ที่บีจะทำสื่อสารออกไปเนี่ยบีต้องการสื่อสารกับใครบ้าง ก็แยกมาเลยค่ะว่าเป็นลูกค้าใหม่นะคะ ลูกค้าเก่าหรือลูกค้าที่เป็นสาวกของเราใช่ไหมคะ เช่น ถ้าสมมติว่าบีต้องการสื่อสารกับลูกค้าใหม่ ลูกค้าใหม่ก็คือคนที่เป็นผู้สนใจเพื่อนๆจำกรวยข้างบนได้ใช่ไหมคะ เป็นผู้สนใจคืออะไรคะ คือคนที่ไม่รู้จักเราเลย เพราะหน้าที่ของเราในการทำ content คืออะไรคะ สร้างการรับรู้ค่ะ สร้าง awareness content ที่สื่อออกไปก็คือเป็น content ที่ให้ความรู้ให้คุณค่า ให้ไอเดียบางอย่างแก่เขาให้เขารู้จักคอลลาเจนมากขึ้นว่าคอลลาเจนเกาหลีดีกว่าคอลลาเจนชาติอื่นยังไงบ้างนั่นนี่นะคะ เพื่อให้เขา เห็นแบรนด์ของเรามากขึ้นนะคะอ่ะทีนี้มากลุ่มที่สองถ้าสมมติบีต้องการสื่อสารกับกลุ่มที่เขาเริ่มรู้จักเรามากขึ้นละเขาเริ่มพิจารณาของเราเริ่มมีความต้องการนะเริ่มมองหาคอลลาเจนเกาหลีอยู่แล้วนะคะบีก็จะทำ content แบบที่สองคืออะไรคะเป็นแบบให้ความรู้ลึกซึ้งกว่าเดิมให้คุณค่ามากขึ้นกว่าเดิมอาจจะเป็นในส่วนของเรื่องของโรงงานต่างๆผลิตภัณฑ์ส่วนผสมต่างๆที่เป็นเหมือนตัวที่โดดเด่นของเราอะค่ะให้ลูกค้ามั่นใจมากขึ้นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ลูกค้าเริ่มมองเห็นเราและรู้ว่าแบรนด์ของเราก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมคะเพราะเขาเริ่มรู้จักเราเริ่มสนใจมากขึ้นนะคะและทีนี้เนี่ยบีต้องการจะพาคนกลุ่มนี้มาเป็นลูกค้าของเราก็จะมาถึงจุดที่สามก็คือเป็นจุดที่เขาเริ่มอยากซื้อสินค้านะคะแต่ว่าในในขณะที่เขาตัดสินใจซื้อเนี่ยมันก็จะมีลูกค้าหลากหลายกลุ่มเข้ามาใช่ไหมคะเราก็ต้องทำ content ในการอะไรคะส่งรีวิวเข้าไปค่ะรีวิวจากลูกค้าต่างๆเพื่อให้เขามีความมั่นใจว่าสินค้าของเราดีและแตกต่างจากคู่แข่งยังไงบ้างก็คือมันก็ต้องมี step ของมันในการสื่อสารกับลูกค้าแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ถ้าเราต้องการสื่อสารกับลูกค้าที่เป็นฐานเดิมเราอยู่แล้วนะคะเราก็คืออะไรคะทำ content ที่เป็นโปรโมชั่นค่ะส่งไปนะคะให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเออแบบมีโปรโมชั่นเช่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำมีโปรสามแถมหนึ่งอะไรก็ตามนะคะอันนี้ก็จะเป็น content ที่เราสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้ากลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่เป็นสาวกของเราใช่ไหมคะกลุ่มนี้นะเป็นกลุ่มที่สำคัญมากๆที่เราต้องรักษาไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าเมื่อเขาเป็นสาวกเราแล้วนะคะเขาจะไปทำการตลาดบอกต่อให้กับเราเองโดยไม่มีต้นทุนในการทำการตลาดเลยนะคะกลุ่มนี้เราอาจจะทำโดยการที่ทำแคมเปญขึ้นมานะคะให้ส่วนลดของเขาหรือให้อะไรบางอย่างแก่เขาเป็นการตอบแทนเพื่อเขาจะทำการตลาดให้กับเราได้เป็นเหมือนคนที่เป็นสาวกของเราไปสร้างสาวกให้เราอีกทีนึงนะคะนี่ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะที่บีมาแชร์วันนี้ก็คือว่าการทำ sales funnel อาจจะเสียเวลานะคะแต่มีผลดีในระยะยาวต่อธุรกิจของเรานะคะก็อยากให้ทุกคนได้มานั่งวางแผนการทำ sales funnel ก่อนขายสินค้าหรือการยิง ad นะคะและบีเชื่อว่าการทำ sales funnel เนี่ยจะเพิ่มยอดขายให้กับทุกคนอย่างแน่นอนนะคะหวังว่าเทคนิคง่ายๆที่บีมาแชร์วันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะหากใครที่ชอบคลิปการตลาดดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ